เริ่มต้นที่หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม ศูนย์ และหน้าสัมผัสปิด เอ็ม สอง และออก Output เอ็ม หนึ่ง ค่ะ ล็อกด้วยหน้าสัมผัสเปิด เอ็ม หนึ่ง ค่ะ และวาดเส้นลงมา ไปที่คอ พี หนึ่ง ค่ะ หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม สอง หน้าสัมผัสปิด เอ็ม ศูนย์ ค่ะ ออก Output เอ็ม สาม ค่ะ ล็อกด้วยหน้าสัมผัสเปิด เอ็ม สาม ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ และไปที่คอ พี สอง ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ และ Reset ซี ศูนย์ ค่ะ ลากเส้นลงมาค่ะ และ Reset ซี หนึ่ง ค่ะ ลากเส้นลงมาค่ะ Reset ซี สอง ค่ะ ลากเส้นลงมาค่ะ และ Reset ดี ศูนย์ ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ Reset ดี หนึ่ง ค่ะ ลากเส้นลงมา Reset ดี สอง ค่ะ ปิดท้ายด้วย เอฟ อี เอ็น ดี ค่ะ หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดพัน ค่ะ หน้าสัมผัสปิด ซี ศูนย์ ค่ะ ออก Output วาย ศูนย์ วาดเส้นลงมา หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ออก Output ซี ศูนย์ เค สิบ ค่ะ พี หนึ่ง ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ Sub เค สิบ ซี ศูนย์ ดี ศูนย์ ค่ะ หน้าสัมผัสเปิด ซี ศูนย์ ค่ะ สัมผัสปิด ซี หนึ่ง ค่ะ ออก Output วาย หนึ่ง ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ ออกไปที่ Output ซี หนึ่ง เค ห้า ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ Sub เค ห้า ซี หนึ่ง ดี หนึ่ง ค่ะ หน้าสัมผัสเปิด ซี หนึ่ง หน้าสัมผัสปิด ซี สอง ออก Output วาย สอง ค่ะ วาดเส้นลงมา หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ออก Output ซี สอง เค สิบ ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ Sub เค สิบ ซี สอง ดี สอง ค่ะ และหน้าสัมผัสเปิด ซี สอง Reset ซี ศูนย์ วาดเส้นลงมาค่ะ Reset ซี หนึ่ง วาดเส้นลงมาค่ะ Reset ซี สอง ปิดด้วย เอส อาร์ อี ที ค่ะ หน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม ค่ะ ออก Output วาย หนึ่ง ค่ะ วาดเส้นลงมาค่ะ Reset วาย ศูนย์ ค่ะ ปิดด้วย เอส อาร์ อี ที ค่ะ ข้างหน้าหน้าสัมผัสเปิด เอ็ม แปดศูนย์หนึ่งสาม เป็น พี สอง ค่ะ
มาเริ่มกันที่ตั้งชื่อไฟล์นะคะ จากนั้นกดไปที่ สี่จุดสาม และต่อด้วย เอส เค ศูนย์สี่สาม เอฟ อี จากนั้นกดถัดไปค่ะ และเลือก Mitsubishi เอฟ เอ็กซ์ สอง เอ็น และกดถัดไปค่ะ เริ่มทำสวิตช์โดยการกดไปที่ Bridge Switch นะคะ และกด Inching เลือกไปที่ลิงก์หนึ่งนะคะ ไปที่ เอ็ม ศูนย์ จากนั้นพิมพ์ Start อีกอันก็เลือก Start เหมือนกันนะคะ เลือก Button เจ็ด และจากนั้นเลือกสีและกดโอเค คัดลอกจากอันบนลงมา กดเปลี่ยนจาก เอ็ม ศูนย์ เป็น เอ็ม สอง เปลี่ยนจาก Start เป็น Stop ทั้งสองอัน แล้วกดเลือกสีเป็นสีแดง แล้วกดโอเค ทำไฟจราจรโดยการกดไปที่ Bridge Lamp เลือกลิงก์หนึ่ง วาย ศูนย์ กดเลือกไฟ แล้วกดโอเค ปรับขนาดตามต้องการ จากนั้นกด Copy จากด้านบนลงมา สองอัน จากนั้นกด Number Display เลือกลิงก์หนึ่ง เปลี่ยนเป็น ดี ศูนย์ กดตกลง จำนวนตัวอักษรให้เหลือหนึ่งตัว และเปลี่ยนสีกรอบตามที่เราต้องการค่ะ แล้วกดโอเค วาดและ Copy จากด้านบนลงมาอีกสองอัน กลับไปตั้งค่าหลอดไฟให้เป็น วาย หนึ่ง นั้นไปเปลี่ยนสีหลอดไฟ แล้วกดโอเค ตั้งค่าหลอดไฟดวงที่สาม เปลี่ยนเป็น วาย สอง และเปลี่ยนสีหลังจากนั้นกดโอเค มาเปลี่ยนตัวนับเวลา จาก ดี ศูนย์ เป็น ดี หนึ่ง เปลี่ยนตัวนับเวลาอีกอันจาก ดี ศูนย์ เป็น ดี สอง กดโอเค